สวัสดีครับ วันนี้มีรถกระบะสภาพดีราคาถูกมานำเสนอครับผม กับเจ้า mazda bt-50 รุ่นปี 2011 ครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Open Cab ครับ สามารถเปิดแคปได้ มาดูสภาพรถกันเลยครับ เริ่มกันที่ด้านหน้า มาพร้อมกับโคมไฟแบบ multi-reflector นะครับผม เป็นหลอดไส้แบบฮาโลเจน สภาพโคมไฟยังใสนะครับ ไม่มีหมอง ให้ความสว่างได้ดีนะครับ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมครับดีไซน์ เป็นแบบ 3 ชั้น พร้อมโลโก้ Mazda อยู่ตรงกลางครับ รุ่นนี้ไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ต่อมาด้านข้างนะครับ จะเห็นว่ามาพร้อมกับล้อแม็กแบบตรงรุ่น มือเปิดประตูและกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ กระจกมองข้างของรุ่นนี้มีไฟเลี้ยวในโคม สภาพสีรถยังดำเงางามนะครับผม กระจกทุกบานติดตั้งฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วเรียบร้อย แอร์เย็นฉ่ำๆแน่นอนครับ มาต่อกันที่ด้านท้ายนะครับ มาพร้อมกับโคมไฟท้ายอันเป็นเอกลักษณ์ของ mazda bt-50 ครับ มือเปิดฝาท้ายเป็นสีดำนะครับ สีเดียวกันกับตัวรถ โลโก้ Mazda และโลโก้ bt-50 ยังอยู่ครบทุกส่วนทุกจุดนะครับ คันนี้มีกันชนท้ายติดตั้งมาให้นะครับผม และสามารถเป็นบันไดเพื่อปีนขึ้นไปบนกระบะได้นะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 คันนี้ติดตั้งอยู่บริเวณหัวเก๋งนะครับ ให้ความสว่างที่ชัดเจนนะครับ ส่วนกระบะท้ายติดตั้งแม็กซ์และในกันรอยขีดข่วนมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ พร้อมบรรทุกครับ มาต่อกันที่ด้านในครับ ด้านในกว้างขวางสะอาดครับ แคปสามารถเปิดได้ครับ ขึ้นลงสะดวก เบาะแคปเป็นเบาะหนังนะครับ นั่งสบายครับ ส่วนเบาะด้านหน้าครับเป็นเบาะผ้า สภาพตามการใช้งานนะครับ พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้านครับ พร้อมโลโก้ Mazda วิทยุ เครื่องเสียง สามารถฟังเพลง MP3 เล่น CD เปิดวิทยุได้นะครับ ระบบแอร์เป็นแบบมือหมุนปกตินะครับ ช่องเก็บของตรงคอนโซลสามารถล็อกได้ครับสำหรับเกียร์คันนี้ จะมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดาแบบ 5 สปีดครับ รถคันนี้วิ่งไปประมาณ 270,000 กิโลเมตร โดยประมาณครับ มาในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซี เป็นเครื่องแบบ Direct Injection นะครับ ผม 16 วาล์ว สภาพห้องเครื่องสะอาดครับผม ขับขี่ทางไกลได้แบบสบายๆครับ และรถคันนี้ราคาอยู่ที่ 99,000 บาทครับ รถอยู่อำเภอเมืองโคราช หากสนใจจะมีรายละเอียดและเบอร์โทร อยู่ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิป และไม่ควรโอนเงินก่อนทุกกรณี ควรไปดูรถ และตรวจสอบเอกสารด้วยตัวท่านเอง ก่อนทำการตกลงซื้อขาย เพื่อป้องกันมิจฉาชีพ และผู้ไม่หวังดี สำหรับวันนี้สวัสดีครับ